สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้คือการทำนายคลิปพิเศษพระอาทิตย์มีการย้ายไปอยู่ที่ราศีกันนะคะส่งผลอย่างไรกับชาวกุมบ้างคลิปนี้นะคะก็ทำนายสองศาสตร์โหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีด้วยแล้วก็มีแหล่งพลังงานโชคลาภด้วยนะคะการทำนายครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนายรวมอยู่นะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแนะนำให้ดึงดูดสิ่งดีๆไปค่ะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะในเรื่องของงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะส้มฝากกด subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะสำหรับชาวกุมช่วงวันที่สิบเจ็ดกันยาไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆเลยที่พระอาทิตย์นะคะจะมาอยู่ที่ราศีกันทำมุมอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเป็นเรือนมรณะนะคะเรือนมรณะสิ่งดีๆก็มีนะคะคือในทางโหราศาสตร์ไทยในเรือนมรณะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์กับดาวศุภเคราะห์ในพื้นดวงเดิมนะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะมีอายุยืนได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีมรดกในเรื่องหุ้นส่วนมรดกต่างๆนะคะเงินที่จะได้จากมรดกอย่างเช่นมรดกเราได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำอาชีพหรือค้าขายหรืออะไรประมาณนี้เราได้เงินมาได้เงินงอกเงยจากมรดกที่ได้รับมานานแล้วแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันบางคนสุขภาพดีอายุยืนก็มีนะคะแล้วส้มคิดว่าหลายๆคนน่ะเดี๋ยวพอดาวศุกร์เขามาเจอกับพระอาทิตย์ตรงนี้นะคะเขาจรมาเจอกันเนี่ยสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมากมายแต่ในบางคนถ้าเกิดว่ามีดาวบาปเคราะห์ในพื้นดวงเดิมยังต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพต้องระวังนะคะดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของตัวเองให้ดีนะคะและที่สำคัญเรื่องเงินเออนะคะเรื่องเงินในการลงทุนกับใครก็ตามยังต้องระมัดระวังมันค่อนข้างจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นเชื่อถือผู้อื่นประมาณนี้ต้องรอบคอบนะคะมาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะไพ่ขึ้นใบแรกเลยคือ The Hermit หัวกลับต้องระมัดระวังนะคะการเชื่อถืออืมเนี่ย Queen of Cups หัวกลับการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในการที่ไม่เอ๊ะคือเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาพูดจาน่าเชื่อถือมาดีลในเรื่องเอกสารสัญญาการเงินธุรกิจแล้วเราเอ๊ะแต่เราไม่ไม่ เราใจดีอ่ะ เออ เราเกรงใจ นะคะ เราไม่สนใจสัญญาณ ที่บอกว่าคนนี้ไม่น่าไว้ใจนะ เราไม่สนใจสัญญาณในหัวเราเลยอ่ะ มันทำให้โดนโกงโดนหลอกได้นะ ต้องระมัดระวังนะ การดูคนอื่นอย่างไม่รอบคอบนะคะ ขึ้นไพ่สองดาบหัวกลับ การดูคนอื่นแบบไม่รอบคอบมากพอ เปิดหูเปิดตาไม่กว้างมากพอในการดูคน ทั้งในระดับแคบระดับกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นในการดูคนต้องรอบคอบค่ะ ทั้งในเชิงลึกเชิงกว้างต้องดูให้ดี แล้วต้องใช้เวลาให้มากกว่าเดิมเลย นะคะ งานหลายๆอย่าง ส้มจะบอกว่างานหลายๆอย่างจริงๆประสบความสำเร็จนะ นะคะ งานหลายๆอย่างในเงินที่ได้มาในงานที่ได้มาเพราะไพ่ใบเนี้ย คือไพ่หกไม้เท้าแล้วเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในงานเลย งานธุรกิจประสบความสำเร็จดีมาก ได้เงินมาดีมาก แต่สิ่งที่จะต้องระวัง เหมือนเดิม สิ่งที่ทำให้คุณไม่ร่ำรวย สิ่งที่ทำให้คุณได้เงินมาแล้วเก็บเงินไม่ได้ นะคะ มีความกระท่อนกระแท่นในเรื่องการเงินหรือชื่อเสียงใดๆก็ตาม สิบดาบหัวกลับ เหมือนวกกลับไปอยู่จุดเดิมอะ สิบดาบหัวกลับเหมือนวกกลับไปอยู่จุดเดิมอะ เหมือนแบบพอทำมาแล้วอะ เงินมันหาย หรือเรารู้สึกว่า มันยังมีอุปสรรคอยู่เพราะ The Devil หัวกลับ เพราะมีคนตั้งใจ ไม่ใช่ทุกคนที่คิดดีกับเราอะ มีคนตั้งใจโกงเราเอาเปรียบเรา ตลอด ส้มจะบอกเลย จริงๆชาวกุมอะเป็นพ่อพระแม่แม่พระเลยนะ เพราะฉะนั้นจะมีคนมาหวังจุดอ่อนตรงนี้ หวังเอาเปรียบคุณตรงนี้ตลอด เพราะรู้ว่าคุณเป็นคนขี้เกรงใจ เออ นะคะ ยิ่งพูดดียิ่งแบบขี้เกรงใจ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงนี้เลย ตัดสินใจอะไรก็ตาม ใจเย็นๆ เพราะว่าบางทีพออาทิตย์เข้ามาในโซนเนี้ย ทำให้เราใจร้อนได้ นะคะ เราสามารถทะลุดวงทะลุไพ่ได้นะ ด้วยการใจเย็นๆ แล้วมันจะทำให้ความสำเร็จที่เราได้รับมา ในเรื่องงานเงินอยู่กับเราได้นาน อยู่กับเราได้นานแสนนาน ต้องเห็นอกเห็นใจ ตัวเองก่อน เติมตัวเองให้เต็มก่อน นะ อย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่น คนที่ไม่เคยช่วยเหลือเราเลย เออ แล้วเรายังไม่สบาย อย่าเพิ่งไปช่วยค่ะ เอาตัวเองก่อนนะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นเลยนะคะ เราจะสามารถเก็บความสำเร็จ เก็บในเรื่องเงินดีๆเอาไว้ได้นะคะ เอามาดูกันที่พระอาทิตย์ส่งผลในเรื่องโชคลาภอย่างไรนะคะ ให้กับชาวกุมบ้างนะคะ Four of Swords นะคะ มาจากในช่วงที่แบบงีบหลับอะช่วงที่เหนื่อยๆ ไม่ใช่ช่วงที่นอนยาวนะ ช่วงที่เหนื่อยๆอะมันจะมีผุดขึ้นมาเป็นความฝันเนี่ย ก็อย่าปล่อยผ่านนะคะ โชคลาภจะมาตอนนั้น มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลที่อาจจะป่วยที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ Four of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่เป็นผู้หญิงชอบแต่งตัว เป็นเลขที่ชาวกุมไม่ชอบ เลขโชคลาภนะคะ คือเลขที่ชาวกุมไม่ชอบ และคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เบื่อเลขนี้แล้ว แต่เลขนั้นแหละ คือเลขนำโชคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกุมนะ ขอให้ชาวกุมทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จนะคะ ในการทำงานแล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ